ตรงมือเบอร์สูงแล้วต้องบอก ทำความเคารพก่อน
ทำความเคารพ
เออ
หมู่ผสมทำความเคารพ
วันเดีย
ยพยาวุธ
บอกว่าหมู่อะไร ก็หมู่นะครับ หมู่นะครับ
ลงมาแล้วเว้ย ไม่ได้เลยที่บอกว่า
คนเดินข้างหน้าก็ดูข้างหลังด้วย คนเดินข้างหลังก็ดูข้างหน้า อัดวิดีโอเหรอคะ
ครูประมวล แอคชั่น
ต้องเหี่ยมให้มาอยู่เหี่ย หน้าทางไหน
สำรวจตัวเองก่อนการแต่งกาย เสื้อของนายดูมาหัน
เอาเสื้อเข้าข้างในลูกเสือนั่น
เอาเข้าดีๆ
เรียบร้อยหรือยัง
อันนี้ ยังไม่เป็นฐาน อันนี้คือจุดตรวจ คือจุดตรวจความพร้อม ความพร้อมทุกอย่าง นะครับเช็คจำนวนว่า แต่ละหมู่ มาครบไหม หมู่ข้างหลังมาครบไหม ครบ หมู่ที่ 2หมู่ที่ 1ครบ อันนี้คือ การเดินทางไกลใช่ไหม คือเรามาอยู่ริมห้วย หนึ่ง เราจะไปใกล้น้ำมันมีอยู่สองอย่างหนึ่งหนาว สองก็เป็นอะไรตกน้ำเข้าใจไหม ลำห้วยนี้เขาเรียกว่าลำห้วยอะไรเนี่ยทราบไหม ลำห้วยแก่มันมาจากโน่น มีสายน้ำมาจากแถวโคกมาจากบ้านสามแยก ไหลลงมาแถวปากง่าม
เอาไว้
ทางบ้านนาซ่อม
เข้าแถว ดัง
บัวสมจ้าแถว
เออ
หมูผสมตรง หมูผสมมัธยาวุธ หมูผสมพร้อมที่จะได้รับการทดสอบแล้วค่ะ
ตรวจ
ทดสอบหรือไม่ได้ทดสอบตรวจซื่อ
การตรวจแล้วค่ะ หมูผสมเรียบอาวุธ
จริงๆต้องรายงาน ของผสมมีนักลูกเสือจำนวน
คนเดียวบ่
นักเรียนเดินทางไกล
หนังดี
ครูไปอยู่จุดตรวจแต่จุดตรวจมันห่างกัน นักเรียนประพากันลงไปเล่นน้ำ ลงเล่นน้ำถึงเวลาปุ๊บคนหนึ่งอื่นก็รีบไป แต่ลืมเอาเพื่อนเล่นใต้น้ำอยู่ วันใหม่กลับมาในเพื่อนฟูอังลงอยู่แล้ว นะครับ เดินฝั่งไหนครับ ฝั่งขวามืออย่าวิ่งโดกเล่นเพราะว่าถนนใหญ่รถมันเยอะ นะครับอย่าไปหยอกกันนะครับ รถมันเยอะ จะเล่นอันตราย ถ้าเป็นเกิดอุบัติเหตุมาผู้ปกครอง
เรียบอาวุธ ตามระเบียบครับ
แต่ละจุดนี้ ทีนี้ไม่มีการทดสอบ แต่เป็นจุดตรวจดูแลความปลอดภัยของนักเรียนของลูกเสือ กลัวพวกเราเล่นกันหยอกกันเกิดอันตราย จุดตรวจนี่คือตรวจจำนวนคนจำนวนนักเรียนหัวหน้าหมู่นายหมู่ต้องดูด้วยว่าครบไหม ต้องดูว่าครบไหม
บริทำ
เอากูไปเลี้ยวไทยเอาเขาเบียร์เขาลงกัน ดูอีป่าหมากยังหัว หมากยังใครมาสตอบอก เอาอีปิกี้
หมู่ผสม ตรง วันทยาวุฒิ บอกสมาชิกทั้งสามหมู่เลยเหรอคะ หมู่